นี่นะครับตรงนี้คือวัดลับๆนะครับของอำเภอภูเวียงนะครับ ซึ่งเป็นเชื่อว่าบ่ค่อยมีคนรู้จักแน่นอนนะครับวัดนี้ ภาพอยู่ในนี้โคตรตาลายอะ เพิ่นใช้เป็นเหมือนกระจกนะครับทุกคน กระจกในการแบบเอามาแปะใส่ผนังโบสถ์นะครับ ก็สวยดีนะครับแปลกตาดีนะครับทุกคน นี่นะครับ
หลุด อืม
พุทธนิมิตรังสีเนาะ ทั้ง คือเป็นอันนี้ดีแต่กี้ว่ามันเป็นดินแดงมา
ป๊าดหลวงพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC แบทบรรทมนะครับคลิปนี้นะครับแบทพาทุกคนมาทำบุญอีกแล้วนะครับกับวัดลับๆที่อำเภอภูเวียงนะครับวัดนี้นะครับบอกเลยว่า หน่อยคนนักที่สิรู้จักนะครับแต่ว่าเพิ่นเป็นวัดเกี่ยวกับสายยานพญานาคเนาะทุกคนนี่นะครับ อยู่ข้างหลังแบทนะครับนี่คือทาง น่าจะ4-5 เมตรนะทุกคน นี่นะครับเพิ่นยืนแบบ เรียงรายเนาะ รอต้อนรับนะครับ สายบุญนะครับ นักท่องเที่ยวเนาะที่สิเข้ามาภายในวัดนะครับวัดเพิ่นกำลังมีการก่อสร้างเนาะทุกคนในส่วนต่างๆหลายอย่างนะครับผู้ใดที่มีจิตศรัทธาที่อยากร่วมสร้างวัดสร้างวาเนาะทุกคนแบบเชิญวัดนี้ก็ได้นะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราค่อยเบิ่งด้านในพร้อมกันครับ นี่นะครับ นี่คือด้านในนะครับทุกคน นี่คือทางเข้าวัดเลยเด้เดินเข้ามานะครับ จะเป็นสองฝั่งจะเป็นพระเนาะ ไม่แน่ใจว่าเพิ่นว่าพระอิหยังนะครับเพิ่นสิถือมันกดนะทุกคนแล้วก็ สะพายย่ามเนาะ นี่ครับผม ข้างๆจะมีสระบัวนะครับทุกคน นี่ข้างๆจะเป็นสระบัวนะครับ แต่ก่อนน่ะจะเป็นเหมือน วัดป่าเนาะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ มีสิ่งปลูกสร้างเยอะเลยนะครับ เข้ามาด้านในตรงแรกเลยนะครับที่เดินเข้ามาจะเห็นกับ พระประธานเนาะทุกคนเดี๋ยวไปจะพาเดินเข้าไปเบิ่งนะครับ เพิ่นชื่อว่าหยังนะครับผม นี่นะครับโอ้ องค์ใหญ่แฮงนะทุกคน นี่นะครับ องค์ใหญ่แฮงนะครับ เพิ่นชื่อว่าหลวงพ่อพุทธนิมิตรังสีแสงแก้วเกศสุวรรณนะครับมหาสมปรารถนาเนาะทุกคน นี่นะครับโอ้โห องค์ใหญ่แฮงทุกคน แบบว่ามันตึก 3-4 ชั้นขึ้นนะ นี่นะครับผมนี่นะ โอ้โห องค์ใหญ่แฮงนะครับ ถัดจากองค์พระประธานมานะครับ จะเป็นครับ องค์ปู่องค์ย่าเนาะทุกคนนี่นะครับ องค์ปู่องค์ย่านะครับ ถ้าเข้าไปยืนเทียบให้นะว่า เทียบกับสัดส่วนแล้ว นี่นะครับ สัดส่วนแบบคนแล้ว องค์ใหญ่แฮงเลยทุกคน นี่นะครับ ทุกคนเบิ่ง สูงหลายเมตรอยู่นี่นี่ องค์ยังใหญ่นะครับผม นี่นะครับ เป็นองค์สีขาวเอ้ยองค์สีทองกับองค์สีเขียวเนาะบ่แน่ใจว่าเพิ่นชื่อว่าหยัง มีชื่อบ่เธอ
บ่รู้
นี่นะครับผม โอ้องค์ใหญ่คักนะครับ
แต่คือมีรอยแห่อยู่นี่
นี่ครับเดี๋ยวสิพาลอด นี่นะครับ เดี๋ยวเราเดินเบิ่งอีกนะครับ บริเวณวัด ยังบ่แล้วดีเนาะทุกคนวัดเพิ่นยังบ่เสร็จดีนะครับ นี่ครับ แต่แปดเชื่อว่าถ้าเสร็จมานี่คืองามอะครับ ต้องงามแน่นอนนะครับวัดนี้ นี่นะครับ ตรงนี้เพิ่นเป็นเหมือนชื่อ คนสร้างหรือว่าชื่อหยังแบบบ่แน่ใจนะครับเพิ่นชี้ลงนี่เนาะ เดชาดารากรดาบเดียวนะครับ ส่วนฝั่งนี้ เทวินกระบี่เดียว กระบี่เดียว แบบบ่แน่ใจว่าแปลว่าหยัง นี่นะครับ
ชื่อเลาบ่
บ่แน่ใจว่าเป็นชื่อบ่แต่เป็นคือชื่อแปลกๆ
อ่านบ่ออกมั้ง
เป็นเหมือนชื่อคนเฮ็ดบ่
อ่านบ่เป็น
นี่นะครับ
ของเพิ่นปั้นหรือเปล่า
น่าจะเนาะน่าจะ
เทดินกระบี่น่าจะใช่แหละมั้ง
นี่นะครับ ก็ยังเป็นวัดที่ยังบ่เสร็จ100%เนาะทุกคนแต่ว่าถ้าแม่นแล้วก็คือสิ ถือเป็นวัดสวยๆของภูเวียงอีกวัดหนึ่งอยู่นะ นี่ครับ
ป้ายหลวงปู่แหม ป้ายหลวงปู่เจ้าอาวาส
อ๋อ
นี่เด้มหัศจรรย์ของการภาวนา ชื่อพระอาจารย์ที่ปฏิ
อ๋อ มหัศจรรย์ของการภาวนา พระอาจารย์ฉลาดเนาะ วัดป่าพุทธนิมิตรังสีนะครับ
โชติญาโณ
ชื่อเพิ่นนะเนาะ
โชติญาโณ
ปัจจตังเวทิตัพโพวิญญูหิติ ธาตุเกศาธาตุทันตธาตุนั่นเป็นฟันเด้เนาะทันตะ เกศาก็จะเส้นผมนะครับ
จักค่ะ
สมเด็จปางปฐมพระจันทรา เสด็จมาอ๋อ
อยู่ในนี้หนึ่งดู
พระธาตุจาก พระราชเอียงนี่แม่นบ่พระธาตุจากวัดท่าซุง อยู่ที่
ใช่หลวงพ่อลิงดำ
อุทัยธานีหลวงพ่อลิงดำ จากวัดจันทารามวัดท่าซุง อ๋อเพิ่นเอาธาตุตัวนี้แม่นบ่
น่าจะใช่น่าจะอยู่ในพระประธานองค์นั้นแม่นบ่องค์นั้นในวัดนี่
น่าจะเนาะอ๋อนี่ใช่ไหม
อืม
ประมาณนี้แม่นบ่
อืม
ข้างในก็จะ ประดิษฐาน
องค์ปฐมเพิ่น
องค์ปฐมเพิ่น ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งด้านในศาลาเพิ่นเนาะในโบสถ์เพิ่นนะครับ
จะเปิดลงดอกจะไปทางใดดอก
ก็น่าจะเดินไปนี่ละ
คือวัดแก้วจักรพรรดินี่อันเหลื่อมๆแบบนี้
เออ
สำนักนี้มีทั้งคนดี ไม่เข้าได้เลยขออนุญาตนะคะ
อ๋อได้อยู่
อ๋อนี่ไง
อ๋อเนี่ยเหรอ แม่นบ่ เป็นสภาพที่เพิ่นยังบ่100%เนาะ อือฮึ
ทางนี้ก็ทางได้เสร็จ
ทางนี้เป็นเสา ทองคำอะ ชึบ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งศาลาเนาะ นี่ก็ยังบ่เสร็จนะครับ ยังมีการก่อสร้างอยู่นะครับทุกคน เดินรอบตรงนี้เบิ่งกันนะ ก็สวยดีนะครับแปลกตาดีนะครับทุกคน นี่นะครับ นี่คือมุมกว้างเนาะ มุมกว้างของวัดนะครับ ไป โอเคละ
ค่ะ
เดี๋ยวนั้นขอตัวเลขได้เป็นหยังปู่ย่าเอ้ย มีบ่มีตัวเลขบ่ในแก้วพญานาคเพิ่น
เดี๋ยวบ่เห็น
อยู่ในแก้วพญานาคนี่มีบ่ตัวเลข นี่นะครับเป็นยังไงแน่นะครับ ทุกคนสำหรับวัดป่าพุทธนิมิตรังสีนะครับอยู่ที่บ้านดินดำนะครับ ผู้ใดอยากเข้ามาเยี่ยมชมสถานที่อยากเข้ามาทำบุญนะครับ เรียนเชิญได้นะครับทุกคนปิดด้วยภาพสวยๆนะครับขององค์ปู่เนาะกับองค์ย่าพญานาคนะครับ สีทองนะครับองค์ใหญ่เลยนะครับ คลิปหน้านะครับแบทสิไปไซนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งพร้อมนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วครับ